มาทำส้มตำกันนะคะ เราก็จะอยากกินอะไรแซ่บๆตอนค่ำๆตลอดนะคะ ส้มตำค่ะ พริกนะคะ กระเทียม ใส่ไปเลย มะเขือเทศ ใส่ไปเลย มะนาวค่ะ มะนาวขอสองก่อนนะคะ ใส่มะกอกด้วยค่ะ สวัสดีหนึ่งท่านค่ะ มาทำส้มตำกินกับแมงจีซอนกันนะคะ อุ๊ย มะกอกกระโดด น้ำลายไหล น้ำตาลทรายนะคะ หนึ่งช้อนครึ่งก่อน น้ำปลาจ้า แต่ละคนก็จะกินรสชาติไม่เหมือนกันนะคะ ใครชอบรสไหนก็ปรุงรสนั้นไปได้เลยค่ะ น้ำปลานะคะ รสชาติขึ้นอยู่กับความชอบของคนกินนะคะ วันนี้เราจะกินกับแมงจีซอนทอดค่ะ ของฝากจากอุดรนะคะ อร่อยมาก ทอดแล้วใส่ซอสแล้วค่ะ ชิม อืม แซ่บ มะละกอ อีกหน่อยเดี๋ยวไม่อิ่ม <laughs> ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจ มาทำส้มตำด้วยกันนะคะ เมนูแซ่บๆค่ะ สวัสดีหนึ่งท่านนะคะ เม็ดกระถินจ้าโรยไปเลยนะจ๊ะ ใส่เยอะอร่อย อันนี้ตำแบบบ้านๆเลยนะคะ โอ้ยน้ำลายไหล หอมมาก มากินส้มตำด้วยกันนะคะ สวัสดีสามท่านค่ะ ขอบคุณนะคะสามล้านดวงใจนะคะ เราก็จะมีนี่นะคะ ผักลวก กระเจี๊ยบนะคะ กับ ผักกันจอง ปึ๊บ แล้วก็จะมีผักสลัดด้วยนะคะ แมงจีซอน ทำยังไงจะวางยังไงถึงจะเห็นแค่เนี้ย ถ้าไปกินข้างนอกก็ จะ แสงสว่างไม่พอนะคะ สวัสดีนะค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจ มากินส้มตำด้วยกันนะคะ สวัสดีห้าท่านค่ะ กินส้มตำกับแมงจีซอนทอดนะคะ นี่ คำแรกนะคะ ทำยังไงจะเห็น มองไม่เห็นเลย อุ้ยมะกอก กินมะกอกเตะจมูก อืม สุดยอด โอ้ สวัสดีค่ะป้าควร เจอกันในครัวอีกแล้ว ทำยังไงถึงจะเห็นหน้าหนู เห็นไหม มันไม่เห็นอ่ะ หนูต้องย่อเข่าใช่ไหม แมงจีซอน มาจากอุดรนะป้าควร มากินด้วยกันค่ะ มาไกลค่ะ อร่อยมาก ไข่เต็มท้องเลย อืม สุดยอด ส้มตำค่ะ แสงมามาหายหาย อร่อยมากค่ะป้าควร แล้วของโปรดเลยค่ะ ไข่เต็มท้อง เป็นจีซอนธรรมชาตินะคะ หนูว่ากินมือไม่ค่อยถนัดไม่เหมือนตะเกียบ ยังไม่ได้ซื้อตะเกียบมาเลย กล้องขยับกล้องออกอีกนิดนึง ขอบคุณค่ะป้าควร มันติด ครัวหนูมันแคบ โอเคไหมคะ อืม สีดีขึ้น อืม ทีนี้หนูก็ไม่เห็นคอมเมนต์ป้าควรละ น้ำแก่นฝาง อืม มะเขือเทศอร่อยนะชอบกิน อืม อืมนี่สีค่อยเหมือนจริงหน่อย สวัสดีหกท่านนะคะ ขอบคุณที่ เข้ามาให้กำลังใจนะคะ มากินส้มตำด้วยกันค่ะ แมงจีซอนไข่เต็มท้อง อืม แซ่บมากค่ะ เราเริ่มเผ็ด สำหรับไลฟ์นี้ก็ ไปก่อนนะคะ ขอบคุณป้าควรนะคะ แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจค่ะ เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ ขอบคุณค่ะ